สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะ 2565 ค่ะ เข้าป่ามากะฝนตกห่ำเลยค่ะ ก็มาได้สองดอกแรกนะคะ เป็นเห็ดระโงกขาวค่ะ บานแล้วไก่ก็สิเอาอยู่นะคะ พอได้แกงนะคะพี่น้อง พี่น้องค่ะ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งเห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงก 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 เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ ว้าย ตูมบักใหญ่เด้อพี่น้อง แล้วเบิ่งสองดอกนั่นนั่งค่ะค่ะ ว้าย ใหญ่ ใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือไก่ เห็ดระโงกคักๆเด้อค่ะ ว้าย ทางพุ้นก็มีดอกบานค่ะ ดอกบาน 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 ว้าย จิ้มกันค่ะ จิ้มกัน ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ดอกนั้นว่าใหญ่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งทางนี้ สุดยอดค่ะมื้อนี้ สุดยอดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวก็สิเอาวางเรียงกันให้เบิ่งค่ะ เสียนี่ สุดยอดค่ะ โอ้ ดีใจแฮงค่ะ 25 พฤษภาคมนะคะ 2565 ค่ะพี่น้อง ฝนตกตก ฝนตกตกมาหนาเสือ ว้าย พี่น้อง เบิ่งใส่กะต่าไก่เต็มกะต่าพอหล่อเลยนี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง สี่ดอก ป๊าด ดอกนี้ไหมพี่น้อง โอ้โห
โอ้โห ส่งให้พี่กิ๊กดูหน่อยจ้า
ใหญ่เกือบฮอดข้อศอกไก่ ความใหญ่ความยาวเพิ่นคักหลาย ทางนี้ดอกบานค่ะ โอ้ บานมันขาใหญ่ก็เอานะคะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวเพชรบุรีนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ค่ะ ออกคักออกแน่เลยล่ะ เดี๋ยวดอกบานใส่กะต่า <laughs> ใส่กะต่าใหญ่ ปูนทางพุ้นก็มีค่ะ บานค่ะบาน โอ้ บะเริ่มเทิ่ม นี่ค่ะ อันนี้ของไก่ กะต่าไก่ นี่ อลังการงานสร้าง เดี๋ยวไปกันต่อค่ะไปที่นี่ แม่นะคะ เห็ดเขาไข่ค่ะ งามอยู่เด้ค่ะ ละโงกขาว จ้า บ่มีไข่ นี่เห็ดเถาไข่นะคะ ตกลงมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย จะเป็นซุ่มเป็นเย็นสักค่ะมื้อนี้ โอ้โอ้ เห็ดไข่เหลืองค่ะ โอ้ ฝนตกพี่น้อง หม่องนี้มีแต่ไข่เลยเด้ค่ะพี่น้อง โอ้ย งาม ฝนกะตกนะคะพี่น้อง โอ้ เห็ดกะงามงาม ใส่กะต่าเนี่ย กะต่ามาสองหน่วยค่ะมื้อนี้ ไปทางพุ้นค่ะ ทางนี้เป็นบานค่ะ เห็ดระโงกขาวนะคะ เบิ่งบานทอบานทอเมืองพี่น้องเอ้ย จะว่าได้อุ้มเอาอยู่เนี่ย ระโงกเด้อค่ะนี่ โอ้ ดอกเดียวเต็มตาไง <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ฝนตกแฮงคักนะคะ บ่ไหวแล้วนะคะ เกดกะสิพาพี่น้องเมือบ้านก่อนค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไว้มื้อรุ่นเฮาจั่งมาใหม่ค่ะ ไปสรุปยอดกันอยู่รถเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดระโงกนะคะ หม่องนี้มีแต่ตูมงามๆนะคะ ที่แม่ได้มาเบิ่ง ใหญ่ไว้ส่ำแขนไก่เอาลูก ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ